สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเบนซ์นะครับตัว cls250 นะฮะ ตัวนี้เป็นแวนนะครับ เราจะมาดูนะฮะไฟ Daylight นะครับ ของเดิมไม่ติดนะฮะเสียหายมาแบบนี้ฮะใช้งานมานานก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเหลืองบ้างนะฮะนี่ฮะทั้งเหลืองน้ำเข้าและขาดนะฮะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ซ้ายขวาทั้งหมด 8 เม็ดนะฮะข้างละ 4 สตาร์ทเครื่องครับ นี่ครับพอสตาร์ทเครื่องแล้วไฟติดแบบนี้นะฮะเป็น daytime running นะฮะตัวนี้ นี่ครับ ไปดูข้างนู้นฮะข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขาดนะครับ น้ำเข้านะฮะสีไม่สวยแล้วนะฮะเนี่ยฮะก็ทำการติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับเรารับแก้ไขนะฮะพี่น้องท่านใดที่มี Daylight อยู่แล้วมีปัญหาขาดแบบนี้นะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะฮะหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับโอเคเลยครับก็ฝากไว้พี่น้องท่านใดนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ